ปิดท้ายกันที่เหตุดินโคลนถล่มที่อัฟกานิสถานนะครับซึ่งทางการยอมรับนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตมากกว่า 2,000 รายนะครับขณะที่การค้นหาช่วยเหลือในวันนี้ยังไม่มีวี่แววว่าจะพบผู้รอดชีวิต สำนักข่าวต่างประเทศรายงานความคืบหน้าการพยายามค้นหาผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ดินโคลนถล่ม2ระลอกโดยทิ้งระยะห่างกันไม่ถึงชั่วโมงในหมู่บ้านแห่งหนึ่งของจังหวัดบาดักชานซึ่งตั้งอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอัฟกานิสถานซึ่งเป็นช่วงที่กำลังมีการประกอบศาสนกิจและมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง นายนาวิดฟอโรตานโฆษกของผู้ว่าราชการจังหวัดบาดักชานกล่าวว่าประชาชนกว่า 2,100 คนจำนวน 300 ครอบครัวที่จมอยู่ใต้ดินโคลนลึกประมาณ 100 เมตรน่าจะเสียชีวิตทั้งหมดแล้ว ขณะที่นายมาร์คโบเวนผู้ประสานงานด้านมนุษยธรรมในอัฟกานิสถานกล่าวว่าดินถล่มครั้งนี้อาจจะมีผู้เสียชีวิตมากที่สุดถึง 2,700 คนและมีประชาชนอีกประมาณ 4,500 คนที่ได้รับความเดือดร้อน ทางนี้นะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยและเจ้าหน้าที่หน่วยต่างๆได้ร่วมมือกันพยายามค้นหาร่างของผู้ที่ถูกโคลนทับตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่แต่ว่าก็ไร้วี่แววว่าจะพบผู้รอดชีวิตครับ